จะบอกมันจะบอกมันก็ได้ ไอ้ตีมึงชี้ของนี่ก่อนนี่
ไอ้ตี
นี่ชื่อชี้ของก่อนนี่ชี้ของก่อน
มึงขึ้นมาก่อนขึ้นมา
เอา
เดี๋ยว
อะไรมึงชี้คนเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาของตั้งบนเลยมึงเอาของตั้งบนเลย
มีมีตาราง
ข้างล่างมีไหมเปิดเปิดเลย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 
เปิดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไหม
เดี๋ยวเปิดเลยเปิดเลย เปิดเลย
เจ็ดเป็นโลไหม
ไอ้ลูกน้องมึงชื่ออะไร
ชื่อปลาครับ
เอาไปกี่โล
มันเอาไปเป็นลังอะลังนม
ในในเรือข้างล่างมีอีกไหม มีมีเลยมีเลยมีเลย นี่อะไรตี
น้ำแข็งครับ
น้ำแข็งนะ
นั่นแหละ
โอ้
คือผมก็ นี่ผมก็ดูจะตายแล้ว ครับผมไม่ไม่ไม่เก็บไว้อยู่แล้วไอ้ของนั้น แต่ว่าเก็บไว้ดูที่ผมไหมไม่ต้องซื้อ
ยุ่งทำไมล่ะ
วงจรมันอยู่นี่
ไม่เกินสามโล
โรงเรียน
ก็ไม่เกินสามโล
ไม่ใช่
นุ่มโรงเรียนเห็นไหมลังใช่ไหม
โรงเรียนครับ
มันว่างรอบรอบไปเลย ได้แล้วมันต้องพาไป
ไม่ที่เหลือผมทิ้งน้ำเลยเลย
ขายขายขายเท่าไหร่
ไม่ขายครับไม่เคยขายแจกอย่างเดียว แจกอย่างเดียว
แจกใครไหม
และเคารพทุกท่านนะครับวันนี้ผมพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมชาย มาเพื่อ รายงาน ข้อมูลนะครับในเรื่องของการจับกุม ยาเสพติดประเภทยาไอซ์นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปีหกสิบเก้า ทางบกรนรับแจ้งนะครับ จากนายตีเนี่ยนะฮะอายุประมาณ สามสิบถึงห้าสิบครับ แล้วก็ได้ประสานตำรวจน้ำสตูลเพื่อขอใช้เรือนะครับเดียวกันคือวันที่ ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานเนี่ยนะครับตำบล ตันหยงโปอำเภอเมืองสตูลนะจึงเข้าเทียบเพื่อทำการแจ้งนะครับ มีท่าทางพิรุธลุกลี้ลุกลนนะครับสามกระสอบนะครับซุกซ่อนต่อ เอาแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองมีมีไว้ในครอบครองและเป็นบรรจุ ในเรื่องของถุงชาสีเขียวนะคล้ายกัน นะครับอันนี้ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น